ESC PARK ตั้งอยู่ที่ซอยคลองหลวง 17 ตำบลคลองหนึ่ง อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ตั้งอยู่บนพื้นที่ทั้งหมด 529 ไร่ ภายหลังจากการขุดถมที่เพื่อสร้าง S Studio แล้ว ท่านสมใจนึกเองตระกูล เล็งเห็นว่าพื้นที่หลุมบ่อตรงนี้น่าจะนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้ อีกทั้งเป็นการลดภาษีที่ดินรกร้าง จึงมีดำริให้สร้างเป็น ESC PARK ขึ้นมา และในอนาคตยังมีโครงการใหญ่ๆ ที่เตรียมผุดขึ้นรอบๆ ESC PARK นั่นก็คือ ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัล และรถไฟฟ้าสายสีแดงบางซื่อถึงมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต ที่คาดว่าจะเปิดให้ใช้บริการได้ในเดือนเมษายน ปี 2566 ซึ่งจะช่วยให้การเดินทางสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นอีกด้วย S Studio จุดเริ่มต้นจากคุณสัญชัย คุณธัญญา และคุณสินีนาฏเองตระกูล เสนอไอเดียสร้าง S Studio ปักเสาเข็มแรกวันพฤหัสบดีที่ 19 มกราคม 2560 ใช้เวลาก่อสร้างจนเสร็จสิ้นในปี 2562 คฤหาสน์ลลียา เป็นตึกฝรั่งสองชั้น สถาปัตยกรรมแบบโคโลเนียลย้อนยุค ภายในและ prop ต่างๆ เป็นแบบวินเทจ เหมาะสำหรับถ่ายภาพยนตร์หรือละครพีเรียดย้อนยุค บ้านคลองหลวง เป็นบ้านไม้แบบโบราณ สะท้อนความเรียบง่าย ออกแบบไว้ถ่ายทำหน้าบ้านได้ถึงสองด้าน บ้านสวนสินี บ้านทรงปัญญาสมัยรัชกาลที่ 5 โดดเด่นด้วยกระจกหลากสี ผนังไม้บานเฟี้ยม พร้อมระเบียงที่กว้าง เหมาะสำหรับละครพีเรียด บ้านฟอร์ดเวน เป็นบ้านอเมริกันโมเดิร์นคันทรี จำลองมาจากบ้านที่รัฐอินเดียนา ด้วยความโดดเด่นของจั่วหลังคา ภายในยังใช้ถ่ายทำออฟฟิศหรือห้องพักหรูในโรงพยาบาลได้อีกด้วย เรือนธัญญาภิรมย์เป็นเรือนไม้ทรงไทย สมัยรัตนโกสินทร์ ซึ่งยกมาจากค่ายสุรศรีจังหวัดกาญจนบุรี จากหนังเรื่องตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราช RPM Service เหมาะสำหรับถ่ายภาพยนตร์ฉากซ่อมรถ และมิวสิกวิดีโอ BB คลินิก คลินิกเสริมความงาม สามารถถ่ายทำฉากโรงพยาบาลที่หรูหรา ทันสมัย ห้องผ่าตัดและฉากอื่นๆ อีกมากมาย FG Logistics สำหรับถ่ายฉากโกดังสินค้า รวมไปถึงฉากห้องประชุม ห้องผู้บริหาร สำนักงานอีกด้วย Triple P Apartment ตึกสูง 4 ชั้น เพื่อการถ่ายทำฉากห้องพักโรงแรมแบบรายวันและรายเดือน S THAI WAKE PARK เริ่มสร้างตั้งแต่วันที่ 27 มิถุนายน 2561 โดยบริษัท Bruno Rixen จากประเทศเยอรมัน ที่มีประสบการณ์การก่อสร้างเคเบิลคาร์สกีน้ำ และเวกบอร์ดมากกว่า 60 ปี โดยทีมก่อสร้างร่วมกับทีมพนักงานไร้สัญญา RPM ทำการติดตั้งเสาและสายเคเบิล กระทั่งแล้วเสร็จในวันที่ 31 สิงหาคม 2562 ร้านลาบนัวสาขาเอสปาร์ครังสิต ร้านอาหารสุดแซ่บรสจัดจ้าน เจ้าของเมนู ยำน้ำปลาร้า ต้นตำรับอีสานแท้ๆ ที่เปิดตัวไปเมื่อวันที่ 9 มิถุนายน 2563 และที่กำลังเกิดขึ้นตามมาอีกคือ Korean Grill Restaurant ร้านปิ้งย่างสุดอร่อย เหมาะสำหรับฝากท้องไว้ที่นี่ มีทุกอย่างของความอร่อยที่คุณต้องการ คาเฟ่อเมซอน ร้านคาเฟ่ขวัญใจของคนทุกเพศทุกวัย หลากหลายเมนูเครื่องดื่ม ที่รอให้คุณมาลิ้มลองได้ง่ายๆ ในพื้นที่ S Park แบบ Exclusive เลอแปร ร้านเบเกอรี่สุดอร่อย อบสดใหม่ทุกวัน เนื้อนุ่ม หอมกรุ่น พร้อมเสิร์ฟแล้ววันนี้ Golf Driving Range สนามไดกอล์ฟ 300 หลา ขณะนี้ก่อสร้างใกล้แล้วเสร็จ เหลือเพียงการปรับพื้นให้แข็งสำหรับการปลูกหญ้า จะแล้วเสร็จในเดือนพฤศจิกายน 2563 ฟิตเนส อาคารออกกำลังกายที่ทันสมัย โดยอุปกรณ์และเครื่องเล่นครบครัน ในบรรยากาศที่ใกล้ชิดธรรมชาติ รายล้อมด้วยสีเขียวขจีของต้นไม้ และผืนน้ำสีฟ้าของ S THAI WAKE PARK Pump Track สนามปั่นจักรยานกึ่งวิบาก เป็นกีฬา extreme ซึ่งในประเทศไทยยังมีอยู่น้อยมาก และอยู่ต่างจังหวัดที่ต้องเดินทางไกล ทาง ESC PARK จึงเตรียมเนรมิตสนาม pump track เพื่อรองรับผู้ที่ชื่นชอบกีฬาสุด extreme นี้อีกด้วย Animal Land โครงการก่อสร้างอีกหนึ่งโครงการ เอาใจคนรักสัตว์ โดย Animal Land จะเป็นศูนย์กลางคนรักสุนัข รวมถึงบ้านพักสุนัขจรจัด ตามแผนโครงการจะแล้วเสร็จภายในปี 2564 และล่าสุดกับการเปิดตัวโรงแรม ESC PARK Hotel ในวันนี้ โรงแรมขนาดมีเดียม ตกแต่งสไตล์สปอร์ต มีจำนวนห้องพัก 25 ห้อง รองรับผู้มาใช้บริการ ESC THAI WAKE PARK และกีฬานันทนาการภายในบริเวณใกล้เคียงได้เป็นอย่างดี บริการครบครัน ทั้งอาหารและบริการนวดสปา รวมถึงฟิตเนส ภายในโรงแรมยังมี auditorium room สำหรับจัดงานอีเวนต์ต่างๆ งานแต่งงาน รวมถึงการประชุมสัมมนาที่รองรับแขกได้ถึง 750 คน เพียบพร้อมไปด้วยอุปกรณ์เครื่องเสียงทันสมัย จอ LED ขนาด 50 ตารางเมตร ระบบเสียง JBL เป็นนวัตกรรมอาคารที่ดีที่สุดของการก่อสร้างแบบไม่มีเสา จึงทำให้ดูโปร่ง โล่งสบาย พร้อมได้เสพงานศิลป์ภาพวาดสามมิติ ให้ผู้ที่มาเยือนได้เสมือนอยู่เมืองชายทะเลของอิตาลี นอกจากนี้ยังมีลานจอดรถที่กว้างขวางสะดวกสบาย รองรับได้กว่า 1,000 คัน และทั้งหมดนี้คือ ESC PARK อาณาจักรที่จะเติมเต็มการพักผ่อนการออกกำลังกายให้กับทุกคนที่มาเยือน ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงาน Soft Opening ในครั้งนี้